จุงกะแดนแซ่บอยู่มาพี่น้องมากินข้าวเช้าและข้าววินไปนำการ เพิ่งทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ไปเอาปิ่นโตมา โอ้ย ชีวิตคนโตเป็นสิแล้วพี่น้อง เฮ็ดกินเอง มันก็เลยเป็นมะนองมะแนงมะนองกองแกง บางทีก็กินบ่ายบางทีก็กินเช้า วันนี้เมนูของเรา ป้าว หนึ่งซาบะ กับจับไก่ ปิ่นโตที่เราไปห่อมา ป้าวปิ่นโตเปล่า ไม่มีอะไร ป้าว ไข่ทอดกับปลาทูอันน้อยนิด นี่ฮะ นี่อ่ะ อันนี้ก็คือแกงอะไรนะ แกงโพโพนี่แหละ ว้าวว้าว นี่แกงโพโพ ไม่ออกไม่ออกคนบอกว่าไม่ใช่ แม่ครัวบอกว่าแกงโพโพ อะไรโพโพนี่แหละ ต้มหน่อไม้ นี่แจ่วของเรา พริกขี้กาสูตรเจมแดน on the rock แดนแซ่บอยู่ แซ่บปันยัง ปกติเราจะใส่กับ มันจะเป็นพริกขี้กาแบบพื้นบ้านนะเราจะไม่ใส่ปลาแดก แต่อันนี้เราใส่นะ เราใส่ปลาแดกนิดนึงน้ำปลาแดก โอเคแม่ใหญ่สอนไม่ได้บอกอย่าให้ครอบพก นี่ใช่ได้ นี่ครับแซ่บๆกันเลยนะพี่น้องเอ๋ย ชิมนะรสชาติพริกของเราเป็นไง ว้าว ว้าว ครึ่งผ่าน นี่ เราต้องใส่อันนี้ เพิ่ม ใส่ ใส่ fish sauce ใส่ fish sauce ลงไป เยอะๆโอเคเพราะเราใส่น้ำปลาแดกหน่อยเดียว นี่ เมลอน ไม่ใช่ เรียกว่าอะไร มะนาว ภาษาอังกฤษว่าอะไร potato โอ้ไม่ใช่ ภาษาอังกฤษว่าอะไรพี่น้อง บีบลงไป บีบ potato ลงไป โอ้ไม่ใช่ อันนี้เราก็โคลีโคลีให้มันเข้ากันครับ อืม จะกินของแซ่บเราก็ต้องแบบ ใช้ความอดทนหน่อย ทำกินเองเลยพี่น้อง มันก็เลยแบบ ว้าว ขึ้นยาวเลย นี่ ว้าว อืมหือ อูมามิพี่น้อง ไข่ พี่ปิ๊กพี่ขี้กาลาลงไป โอเค ใส่หน่อไม้นิดนึง โอเค เว้ย แสบกว่าทอดไข่ปูของยิส ของเก็บไฟตัวนี้ ว้าว อืม แกงเทโพ แกงเทโพหรือแกงส้ม แกงส้มนะ แกงส้มหมูอ่อนกระดูกอ่อน น้ำพริกสูตรเด็ดของเรา ว้าว ว้าวแกงส้ม อุ้ยจุ อืม นึ่งปลาซาบะของเรา นี่ครับนี่ซื้อมาสามวันละ มันไม่สดละ จากสด ก็ไม่สด ว้าว อื้อหือมะเขือกรุบเลย ว้าว พริกขี้กาบ้านใครตำยังไง คอมเมนต์ได้นะครับ อืม ว้าว อืม กลิ่น ว้าว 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 บรรยากาศร้อนๆโอ้ไม่ใช่เย็นๆแบบนี้ ได้ซดน้ำแกงร้อนๆ ว้าว อร่อย เดี๋ยวข้าวมันลง เรากินหลายวัน ข้าวปกติจะกินสองเวลานะ เช้ากับเย็น ไม่เช้ากับกลางวัน แต่งวดนี้เราไม่ได้กินข้าวเช้าไง เราก็จะเหมาทั้งเช้าเย็น ถังเดียวเลย ว้าว อืม ตับปลา ร้อน แต่ก็อร่อย นี่ปลาเค็ม มันไม่ใช่ปลาเค็มปลาสด อืมปลาทู วันนี้มี เมนูปลา ตับ วันมีกับข้าวกับข้าวล้นหลาม ว้าว อืม ไข่เจียวหมูสับนี่หว่า นึกว่าเขาเจียวธรรมดา ว้าว สุด อุ้ม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแดนแทบอยู่นะ ด้วยนะครับ ทั้งบ้านดำและบ้านแดง เผ็ด ใส่กับตำส้มเนาะ ตำป่า บาย เผ็ดสุดๆ